สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ขอเชิญเราได้รู้จักนักบุญยากอบองค์เล็ก ในซีรีส์เรื่องเล่าจากคุณพ่ออนุชา อี พี สาม มีอยู่วันหนึ่งขณะพ่อฟังอิงฟ้าและเดวาร้องเพลงอยู่นั้น เนื้อเพลงท่อนหนึ่ง เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย เพลงนี้ทำให้พ่อนึกถึงนักบุญยากอบเข้าเต็มๆครับ วันนี้พ่อเลยอยากชวนทุกคนมาฟังเรื่องราวของนักบุญยากอบกันครับ นักบุญยากอบองค์เล็ก บุตรของอัลเฟอัสหนึ่งในสิบสองอัครสาวก ผู้ถูกเรียกว่าองค์เล็กไม่ใช่เพราะด้อยค่า แต่เพื่อแยกจากยากอบองค์ใหญ่
พระเยซูทรงเลือกยากอบบุตรอัลเฟอัส เขาก้าวออกมาด้วยความถ่อมตน แต่เต็มไปด้วยศรัทธา เป็นหนึ่งในสาวกทั้งสิบสอง
พระเยซูทรงเลือกยากอบองค์เล็กให้เป็นหนึ่งในสิบสองอัครสาวก แม้ไม่ได้มีชื่อเสียงเด่นเหมือนบางคน แต่ท่านก็ได้รับเกียรติร่วมอยู่ในวงของผู้ถูกเรียกอย่างใกล้ชิด ต่อมายากอบองค์เล็กได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้นำคริสตจักรเยรูซาเล็ม <laughs> นักบุญเปาโลถึงกับเรียกท่านว่า เสาหลักร่วมกับเปโตรและยอห์น
เขาถูกยกย่องในความเคร่งครัด การภาวนา และความยุติธรรม ผู้คนเรียกขานเขาว่า ยากอบผู้ชอบธรรม
แต่ความเชื่อมั่นคงของเขาทำให้เกิดการต่อต้าน ผู้นำชาวยิวไม่อาจยอมรับได้ ยากอบถูกจับกุม และถูกตั้งข้อหาต่อหน้าฝูงชน
ธรรมประเพณีเล่าว่า เขาถูกผลักตกจากยอดพระวิหาร ถูกขว้างหิน และในที่สุดถูกฟาดด้วยไม้กระบอง จนถึงแก่มรณสักขี แต่แม้ในชั่ววินาทีสุดท้าย ใบหน้าของเขายังเปี่ยมด้วยศรัทธา
และในที่สุด ยากอบองค์เล็กเข้าสู่อ้อมกอดแห่งความรักของพระเยซู บัดนี้เขาอยู่ในสวรรค์เป็นนิรันดร์ เป็นแรงบันดาลใจให้คริสตชนซื่อสัตย์และยุติธรรมตลอดไป